สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ vlog ของแน่แล้วนะครับวันนี้ครับได้มาเรียนนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็มีเพื่อนเต็มเลยนะครับ
พูดเร็วมากเลย
แล้ววันนี้นะครับก็มีเพื่อนเต็มเลยนะครับนี่ก็คือแทนนะครับ แล้วก็ นี่ก็คือ
สวัสดีค่ะ
ขับรถจับพวงมาลัยโว้ย อากิฟานะแล้วก็ ฝนกับแกมแล้วก็อันนี้พี่ไม้แล้วก็ ตัวเงินตัวทองหนึ่ง
ว้าย
แรงมาก
ไม่ตัวนำโชค
ตัวลำโชคเหรอ
ตัวนำโชคไง
สิงโตแหละสิงโตแหละ น้ำผักไปโดนอะไรมา
sniper เหลง
sniper เล็ง
สวัสดีค่ะ
เกลียดเสียงหัวเราะปลอม
สวัสดีใครอ่ะ
เหมือนคุณนายไงเหมือนพูดคุณหญิงคุณนาย
มันปลอม
วันหนึ่ง
อันนี้รถครอบครัวนะครับเป็น
กระเป๋าฉันอยู่ไหนอะ
Family Car
ข้างหลังใช่ปะ กระเป๋าเล็กๆอะนะ ข้างหลังได้ปะคืออะไร อยู่ข้างหลังใช่ปะไม่ถามข้างหลังได้ปะ
กูเซนเซอร์เหนื่อยอีกแล้วอะ มาเจอกันที่บิ๊กซีนะครับแม่สวัสดีครับ ก็นะครับล่าสุดเมื่อกี้เฟียแล้วก็ฟากับแกมนะครับไปเดินวัดสันเราก็เลย มอบหมายให้ทั้ง3คนไปถ่าย vlog มาให้เราเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขาถ่ายมาเป็นยังไงนะครับ วัดสัน
ค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูลิปสีใหม่ค่ะ ได้ข่าวว่าลดราคาอยู่ด้วย
ของแกม07กับ10
วันนี้เราก็สนใจเป็นของ ND Miki Aholic นะคะ ของพี่นกนั่นเอง
สีอะไรคะ
405 ค่ะ ND Miki Aholic นะคะ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้นะครับเรามาเดินอยู่ในดงวัดสันนะครับเพื่อนมาซื้อของ
เฮ้ยอันนี้24 บาทเองเหรอ
นี่นะคะ
ซื้ออะไรอะสรุปอะ
ยังเลือกสีไม่ได้เลยค่ะ
เปียะ
ใครอยากให้ได้ซื้อสีที่1กด 1สี2
เปียะ อันนี้คือ
เราจะมาถามชลิสานะครับว่าซื้ออะไรไปบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้อลิปสติกมาสองสีนะคะ สีตามมือนี่เลยค่ะ
ไหนบอก2สีโกหกปะเนี่ย
ซื้อสองสีนะรวมไปประมาณ7
โอเคครับเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่มอดีกว่าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ และตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่มอแล้วจริงๆถึงที่มอนานแล้วแหละแต่ว่าเราเข้าเรียนอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็ถ่ายไม่ได้นะครับ ก็เลยเนี่ยคือหนีออกมาถ่ายนอกห้องเว้ย เห็นปะ คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขาเข้าเรียนกันหมดแล้วเห็นปะ วันนี้เราไม่ได้สอบนะครับใช่ไหมเฟีย มึงไม่ได้สอบเว้ยไม่ใช่
ไม่ได้สอบ
ไม่ได้สอบจ้าแล้วพวกกูนั่งอ่านหนังสือกันทำไมเอ่ย อ้าวกูคนเดียวเหรอไม่ใช่พวกกูเหรอ โอเคเดี๋ยวเรียนต่อนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ จากฝ่าฝนจากมอมานะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็เลยกลับมาแวะที่บิ๊กซีซึ่งมาเมื่อเช้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ มาหาอะไรกินที่บิ๊กซีกันนะครับ สงสารเพื่อนหมูนะครับ สั่ง สิ่งที่อยากกินไปแล้วที่นี่เขาบอกหมดนะครับ มึงก็เลยต้องหาของกินใหม่นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ครับเราก็กลับมาถึงบ้านนะครับ ไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ หน้าตามาสงสัยอะไรวะ <laughs>